โอเค
ก็ มาเที่ยวครับ คือตอนนี้อยู่เมืองเขาใหญ่
ผู้ว่าการรัฐไปเลย
อากาศก็ หนาวครับ ถามว่าหนาวไหม เราก็
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
รายการนี้ครับผม Scooterline นำเที่ยว จากจับ เจ้าเด็กเดี๋ยวขึ้นใหม่ ครับผมสำหรับคืนนี้ก็ อยู่ในกลุ่มของ ปาร์ตี้ของชาว Scooterline
การส่งให้พี่หัว
Scooter in Thailand we name Scooterline. This is my friend. This allow This I'm Thai, no speak English, small small.
My name is Satapon. Detail about the everything and for time. This every time go home.
ชอบ
Did not did it did not it did it every time.
เดี๋ยวไปเจอผ้าครับ
Did not every time for
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่ไอ้เขารอล้างจานอยู่พี่ไอ้ พี่เขารอล้างจาน
แป๊บนึง เดี๋ยวแล้ว
ไปตุ้มนะครับคนนี้
ไอ้ที่โต๊ะไอ้สัตว์มาใช้แล้ว ไอ้สัตว์ ปิดเลย
นี่กินเนื้อไหมเนี่ยฮะไม่กินเนื้อ
ตาล มาว่าวันนี้
ลืมตายยังเป็นไส้กรอกขนมปังก่อนได้ไหม
อะไรนั่นที่ต้องการเลย
ไอ้เหี้ย
ปังหมดขนมปังหมดนี่
เอาไส้กรอกมา
ตอนนี้นะครับเราดูเด็กรุ่นใหม่ที่ทำตัวไม่ค่อยดีสมวัย
ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับ
มึงอ่ะเฮ้ย มึงอ่ะข้างเสาอ่ะ ตั้งใจเรียนยัง มึงอ่ะ ไอ้ก๊อฟ เมาวะเนี่ย การเมาอ่ะ ไอ้บอส ใครเนี่ย โอ้โห หัวไอ้ดอก
ดูไงวะ
ตานตอด ใครวะเนี่ย เต็ก
ผมพี่ตั้งแสงเยอะไปแล้ว
สุดตายค่ะ
ไหวไหม
นี่กินทั้งคืน
เฮ้ย
ไม่ถามเหรอ
พูดเลย
ครั้งนี้มาครั้งแรกนะคะกับกลุ่ม SCOOTERLINE สนุกมากเลยค่ะ บ้านอยู่แถวนั้น
ครั้งนี้มาค่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้ว แต่ว่าได้ข่าวว่าพี่ตาลมาครั้งแรกความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ครั้งแรก คือที่เดาไว้มันไม่ใช่แบบเนี้ยแต่อันเนี้ยอันเจ๋งดี
กินสปายด้วย
ว่า
เป็นไงท่านรองประธานทำรับตำแหน่งหน้าที่ต่อจากท่านประธานเป็นไงบ้าง มีอะไรฝากถึงพิธีไหม
ไส้หมา
ร้อนหน่อย
นี่คือที่สุดแล้วใช่ไหมคะสุดที่สุดแล้ว
เมาครับ
นี่คือบรรยากาศ4 ทุ่มเขาเริ่มได้ประกาศให้หยุดใช้เสียงแต่เราเชื่อฟังหรือไม่เรามาลองฟังเสียงเขาดู
ใจ ตรงที่ความจำเป็นบางอย่าง
แงงแงงแต่ระดุดแต่ระดุด
ทำให้เราเจอกันต่อไป
เองส่งให้พี่ติ๊กหน่อยนี่ให้พี่ติ๊กให้พี่ติ๊ก ให้พี่ติ๊กพี่ติ๊กของพี่ติ๊กเขา
มือกีตาร์ยังเป็นคนเดิม ที่แอบหลงรักคนเดิม เมื่อกี้เราได้ยินเสียงพูด เรามาดูโฉมหน้าผู้ต้องสงสัยโทษจ้ะโทษ
ทางโค้งมันเริ่มจำสินไม่
สัตว์ที่หลังพกปืนไอ้เหี้ยหายตดดังเยอะปืนไอ้เหี้ย
ใครตดพรุ่งนี้กลับบ้านไปเลยนะ
ดันอะไรดันอะไรดันอะไร
อันนี้เขาถูกหลอกว่า
ตดซานโต๊ดไงนั่นเหม็นนะเธอ ไอ้เหี้ย หีคือจิ๋ม ควยคือจู
ไม่ใช่
เขาไม่ได้ถามคำถามนั้นนะจ๊ะ
อะไร
เขามีคำถามถาม
นี่คืออยู่ในสมอง
ไม่ใช่ว่าพี่จ๊าบมันจะมีแบบมันจะมีตั้งแต่อายุ3 ขวบมา5 ขวบมา10 ขวบ
เรียงเลย
เสียงดังเกรงใจ
3 ขวบเรียกว่าอะไร
เยาวชน
เจียว ไอ้จู
หีคือจิ๋มจิ๋มมันคือหี จูว่าเด็ก3 ขวบเท่านี้ก้อยแต่คุยอ่ะสัตว์7 นิ้ว
นี่ปุ๊บมาเคลียร์ได้เจ็ดจริงวะเอาไปคัดวัดเนี่ย
เรียกโดนมานางยำเนี่ย รู้จักป่ะคุยอ่ะคุยอ่ะ
แล้วจริงหรือไม่ที่เขาหาว่าคุณ7 นิ้ว
โอ้โหไอ้สัตว์
จริงเหรอ
จริงเนี่ย
ปฏิเสธ
เฮ้ยเหี้ยจานนี้ผม
ส่งไปจริงๆด้วย
วันก่อนวันไหนวะ วันพฤหัสไอ้วันพุธไอ้วันพุธไปหาพี่ที่บ้าน ก็ดูรายการทีวีเนี่ย เฮ้ยแล้วอีพลอยบอกไงบอกพี่จ๊าบเอาว่ะแต่ต้องตัดนิ้วครึ่งนะต้องตัดนิ้วออกข้างนึงเอาดิเอาดิกูยอมด้วยแล้ว
ตัดนิ้ว
ตัดนิ้ว
พี่ยอมเหรอ
บ้ากามไอ้บ้ากาม
กูจะเลี้ยงกูปล่อยนายเลย
บ้ากาม
ให้แม่งท้องเลยสัตว์
อันนี้เยอะเยอะ
อีนาย
เยอะเยอะเลยเนี่ย
พี่จ๊าบเอาป่ะ
ที่นี่คือเขาใหญ่ พวกเราได้มาเที่ยวกัน สนุกสนานตามวัย